สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันกับ EZ-studio กันเหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาอัปเดตใช้คำว่าอัปเดตผลเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยดีกว่านะครับผมว่า ไอตัวฟุตบอล Olympic ในครั้งนี้นะครับเข้าสู่ช่วงรอบ 8 ทีมสุดท้ายของทั้งฟุตบอลหญิงและฟุตบอลชายนะครับเมื่อวานนี้เตะเสร็จกันเรียบร้อยหมดละเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าผลของแต่ละกลุ่มเป็นยังไงและรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี่ต้องมีใครเจอใครบ้างนะระหว่างฟุตบอลหญิงกับฟุตบอลชายเลยนะครับมากันคู่เลยในรอบนี้เราไปดูกันที่กลุ่ม A ก่อนครับกลุ่ม A เนี่ยเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นญี่ปุ่นกับเม็กซิโกนะครับส่วนทีมเต็งอย่างฝรั่งเศสนี่ใช้คำว่าในรอบนี้ทำผลงานได้ไม่ค่อนข้างไม่ดีเลยครับนัดสุดท้ายนี่ไปเสมอด้วยนะไม่ได้ไปเสมอดีแพ้โดนญี่ปุ่นตบหัวทิ่มเลยกลายเป็นว่าที่หนึ่งของกลุ่ม A เนี่ยก็คือเจ้าภาพญี่ปุ่นนะครับส่วนที่2ที่ได้เข้านี่เป็นเม็กซิโกนะ จากคะแนนนี่ใช่โอ้โหฝรั่งเศสหายห่วงเลยครับฝรั่งเศสชนะนัดเดียวเองก็คือชนะตัวแอฟริกาใต้นั่นเอง เราไปดูอีกกลุ่มครับเป็นของกลุ่ม B กลุ่ม B เนี่ยเข้ารอบที่1ของกลุ่มเป็นทางเกาหลีใต้นะครับชนะ3นัดรวดเนาะส่วนทางนิวซีแลนด์เนี่ยชนะ1เสมอ1คะแนนเท่ากันกับทางโรมาเนียนะแต่ลูกได้เสียดีกว่าเลยทำให้นิวซีแลนด์ได้เข้ารอบ8ทีมสุดท้ายมาเป็นอันดับที่2นะครับ คราวนี้เราไปดูกลุ่ม3กลุ่ม C นะครับกลุ่ม C เนี่ยกลายเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยมันไปพลิกกันที่นัดสุดท้ายเลยนะครับเพราะก่อนนัดสุดท้ายเนี่ยออสเตรเลียยังมีโอกาสเข้ารอบนะแต่นัดสุดท้ายกลายเป็นว่าสเปนเนี่ยไปเสมอกับอาร์เจนตินาเลยทำให้สเปนเนี่ยเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มนะครับคือเตะ3นัดมี5คะแนนชนะ1เสมอถึง2นะส่วนเข้ารอบที่2นี่เป็นอียิปต์ซึ่งอียิปต์นี่พลิกนรกครับเพราะนัดสุดท้ายไปชนะทางออสเตรเลียเลยทำให้เข้ารอบกลายเป็นว่าเตะ3นัดมี4คะแนนชนะ1เสมอ1แพ้1แต่แค่ว่าสถิติไม่ดีเลยแต่ก็ยังถือว่าสามารถเข้ารอบสุดท้ายไปได้นะครับกลายเป็นว่ากลุ่ม C เป็นสเปนกับอียิปต์นะเข้ารอบไปกลุ่มที่4ครับเป็นกลุ่ม D กลุ่ม D นี่ถามว่ามีอะไรพลิกโผไหมเอาตามจริงมันก็ไม่ได้พลิกโผอะไรมากนะมันจะมีวัดกันอยู่ทีมสุดท้ายก็คือไอตัวไอวอรี่โคสกับเยอรมนีในนัดสุดท้ายแค่นั้นเองซึ่งไอวอรี่โคสเองขอแค่เสมอครับขอแค่เสมอก็จะสามารถเข้ารอบได้ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำได้นะครับส่วนเต็งหนึ่งมาจ๋าฟอร์มแรงฟอร์มดุอย่างบราซิลเนี่ยเข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มครับก็คือเตะ3นัดมี7คะแนนนัดสุดท้ายก็ตบทางซาอุดิอาระเบียสบายๆนะ3เม็ดส่วนทางไอวอรี่โคสกับเยอรมันเองเยอรมันต้องชนะสถานเดียวครับเพราะว่าไม่งั้นก็จะใช้คำว่าอะไรไม่มีโอกาสเข้านะแต่ด้วยความที่ว่าทางไอวอรี่โคสเองไม่จำเป็นต้องเร่งแล้วก็มีเกมรับที่ค่อนข้างเหนียวแน่นอยู่แล้วนะ นำโดยไบยี่เด็กผีไบยี่ก็เลยทำให้ไอวอรี่โคสสามารถเข้ารอบสุดท้ายได้เป็นที่2ของกลุ่มนะครับคราวนี้เราข้ามไปดูที่ผู้หญิงกันหน่อยผู้หญิงเนี่ยมีแค่3กลุ่มนะจ๊ะจะไม่ได้มีเยอะเหมือนของผู้ชายนะครับผู้หญิงเนี่ยกลุ่ม A เลยเนี่ยทีมที่เข้ารอบเนี่ยเป็นทางสหราชอาณาจักรนะครับส่วนที่ 2 ของสายนี่เป็นทางแคนาดาเสียดายครับญี่ปุ่นเจ้าภาพ ตกรอบไปซะแล้วแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผู้ชายก็ยังเข้าไปเนาะกลุ่มนี้บริเตนเป็นที่1นะครับสหราชอาณาจักรนะบริเตนใหญ่แล้วก็แคนาดาเป็นที่2เรามาดูกลุ่มที่2กลุ่มที่2เนี่ยเข้ารอบเนี่ยเป็นทาง เนเธอร์แลนด์นะครับเนเธอร์แลนด์ถือว่าในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยฟุตบอลหญิงของเขาน่าจับตามองค่อนข้างมากนะด้วยจำนวนประตูที่ยิงเราดูดีๆนะครับว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยอยู่ฝั่งเดียวกับบราซิลเรามาดูประตูที่ยิงได้บราซิลเนี่ย3นัดยิงได้แค่9ลูกนะครับมี7คะแนนลูกได้เสียแพ้ฮอลแลนด์ซึ่งฮอลแลนด์3นัดยิง21ลูกเยดโดคือหายห่วงเลยครับฮอลแลนด์ในชุดนี้กองหน้าเขาถือว่า ค่อนข้างครบเครื่องเลยมีคนให้สมญานามว่าเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ในร่างหญิงเลยนะส่วนบราซิลเข้าเป็นที่2ของกลุ่มนะครับเขามาดูตัวกลุ่มที่3ครับกลุ่มที่3เนี่ยเข้ารอบเป็นอันดับ1ของกลุ่มเป็นทางสวีเดนนะครับถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีมากในทัวร์นาเมนต์นี้นะนัดแรกก็เอาชนะพลิกล็อกจะใช้คำว่าพลิกล็อกไหมก็ค่อนข้างครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นทีมวางมาตั้งแต่ต้นอยู่นะกลายเป็นว่า3นัดมี9คะแนนเต็มครับส่วนที่2ที่เข้ารอบเนี่ยเป็นของสหรัฐอเมริกานะมี3นัดมี4คะแนนชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1นะครับแพ้ทางสวีเดนแล้วก็จะมีอีก2ทีมเนี่ยที่ได้เข้าไปก็คือที่3ที่ดีที่สุดเมื่อกี้ขออภัยไว้นะตามจริงที่3ที่ดีที่สุด2ทีมที่ได้เข้าไปก็คือญี่ปุ่น กับออสเตรเลียนะเพราะว่าถือว่าเป็นที่3ที่คะแนนดีที่สุดสำหรับ3กลุ่มถามว่าคะแนนดีที่สุดขนาดไหนเอาตรงๆคะแนนจะค่อนข้างใกล้เคียงกันครับก็คือ4คะแนนเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือลูกได้เสียญี่ปุ่นเนี่ยลูกได้เสียเท่ากับ0ครับส่วนออสเตรเลียลูกใช้เสียเท่ากับ-1ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือแซมเบียไม่ได้แซมเบียเนี่ยลูกได้เสีย8เลยก็กลายเป็นว่าออสเตรเลียกับญี่ปุ่นก็ยังเข้านะครับเพราะว่าอันนี้มันผู้หญิงมันมี3สายเนาะ3สายเอาที่1ของ2ของสายมามันจะได้แค่6ทีมเราเอาที่3ที่ดีที่สุดของทั้ง2ทีมมาของทั้ง3สายมาเจอนะโอเคเรามาดูผลการประกบคู่ของฟุตบอล Olympic ทั้งชายและหญิงนะครับเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่ารอบ8ทีมสุดท้ายผู้ใดเจอผู้ใดบ้างนะเราเริ่มกันตั้งแต่วันที่30ฟุตบอลผู้หญิงนี่จะเริ่มเตะก่อนนะครับผมเพราะว่าผู้ชายเนี่ยเตะช้ากว่าได้พักเพิ่มอีก1วันนะผู้หญิงเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่30เลยนะครับก็คือพรุ่งนี้แล้วเนาะ ช่วงเวลาปกติเลยครับมันจะเริ่มเตะกันประมาณเนี่ย3โมง4โมง5โมงเตะเวลาบ้านเราเพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นนี่เองเวลาต่างกันไม่ค่อนข้างไม่เยอะนะคู่แรกนะครับเป็นแคนาดาเจอกับบราซิลเลยครับผมส่วนคู่ที่2เป็นสหราชอาณาจักรนะเกรซบริเตนเจอกับทางออสเตรเลียนะครับ คู่ที่3เป็นสวีเดนเจอกับญี่ปุ่นครับถือว่าเป็นงานยากของเจ้าภาพนะเพราะว่าสวีเดนถือว่าเป็น แชมป์กลุ่มที่มีผลงานเหนือกว่าทั้งสหรัฐอเมริกานะก็ต้องลุ้นเอาใจช่วยทีมจากเอเชียด้วยกันครับผมส่วนคู่ที่ 4 เป็นทางฮอลแลนด์เจอกับอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นคู่มันเลยแหละ เพราะด้วยความที่ว่าผลงานในรอบแบ่งกลุ่มมาเนี่ยฮอลแลนด์ค่อนข้างทำงานได้ดีกว่า ส่วนอเมริกาต้องใช้คำว่าฟอร์มอาจจะ drop ลงด้วยความที่ว่าชุดตัวผู้เล่นของทางอเมริกาเองยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะ นักเตะหลายๆตัวเก่งแต่อายุก็เริ่มเยอะแล้วก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ ผู้หญิงนี่เตะวันเดียวหมดเลยนะครับ วันที่ 30 เนี่ยวันเดียวรู้ผลว่ารอบ รองชนะเลิศจะมีใครบ้างเลยนะ เราข้ามมาอีกวันหนึ่งกันดีกว่าครับข้ามมาอีกวันหนึ่งเป็นวันที่ 31 นะครับวัน 31 เนี่ยเป็นฟุตบอลชายเตะพร้อมกัน 4 คู่เลยไม่ใช่พร้อมกันเยื้องกันนิดหน่อยคู่ละชั่วโมง คู่แรกเนี่ยเป็นสเปนเจอกับทางไอวอรี่โคสครับซึ่งต้องยอมรับว่าในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง 2 ทีมถือว่าโชว์ผลงานได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าไอวอรี่โคสเองถือว่าเป็นทีมที่ยิงไม่เยอะแต่ก็เสียน้อยด้วยความที่ว่ามีแผงกองหลังที่ค่อนข้างแน่นและแผนการเล่นของไอวอรี่โคสเองในฤดูกาลเนี่ยเขาจัดมาเป็น 4-5 ไม่ใช่ 4-5 ดิ 5-4-1 มันเลยค่อนข้างแน่นส่วนสเปนเป็นทีมที่ครองบอลค่อนข้างดีอยู่แล้วครับแต่ในรอบแบ่งกลุ่มก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่า ครองบอลเยอะแต่ก็ไม่ได้ยิงเลยเสมอซะส่วนใหญ่ด้วยนะมันเลยกลายเป็นว่าคู่นี้น่าจะค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วน่าจะสนุกนะครับข้ามมาดูคู่ที่ 2 เป็นทางเจ้าภาพครับญี่ปุ่นเจอกับนิวซีแลนด์ ซึ่งต้องยอมรับว่าญี่ปุ่นมาในรอบนี้ฟุตบอลชายญี่ปุ่นถือว่าโดดเด่นเป็นพิเศษมีผลงานในรอบแบ่งกลุ่มตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มมาถือว่า very good เลย 3 นัดยิงคู่แข่งเยอะชนะเม็กซิโก ชนะฝรั่งเศสคือดีๆทั้งนั้นแล้วก็รูปเกมค่อนข้างโอเคแผนการเล่นและตัวหลักๆของญี่ปุ่นทั้งทางคูโบะหรือแม้ทางเซนไดเองก็ยังอยู่ในช่วงที่ top form และไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนคู่นี้ญี่ปุ่นน่าจะดูเหนือกว่าหน่อยแต่ก็ต้องดูครับด้วยความที่ว่านิวซีแลนด์มันเป็นบอล feel บอลยุโรปสไตล์แท้ๆคือโยนใส่ต้องดูว่าญี่ปุ่นเองจะเป๋หรือเปล่านะข้ามไปคู่ที่ 3 เป็นบราซิลเจออียิปต์คู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าบราซิลดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะนะด้วยความที่ว่าบราซิลเองถือว่าเป็นทีมเต็งหนึ่งในทัวร์นาเมนต์นี้เลยนะครับถ้าเราดูจากรายชื่อผู้เล่นนะเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวบราซิลเองจัดแต่ตัวดีๆเข้ามาแล้วก็ช่วงในรอบแบ่งกลุ่มนี้ก็ยิงเยอะยิงมันขนาดว่านัดแรกกันนัดแรกนี่ตบเยอรมันมา 4-2 นัดสุดท้ายนี่อัดซาอุดิอาระเบียมา 3-1 นัดที่เสมอกับไอวอรี่โคสต์บางคนอาจจะรู้สึกว่าเสมอกับไอวอรี่โคสต์มันก็น่าจะธรรมดาไหมแต่ต้องยอมรับนะครับว่าบราซิลโดนไล่ออก10 คนตั้งแต่นาทีที่ 15 นะ นาทีที่ 16 ไปจนถึงนาทีที่ 90 บราซิลบุกใส่ไอวอรี่โคสต์ยับเลยนะไอวอรี่โคสต์ซะอีกนะครับมี 11 คนต้องเล่นเกมลุกเกมรับตั้งเกือบ 70 นาทีผมต้องบอกถ้าใครได้ดูในแมตช์นั้นจะรู้เลยนะครับผมส่วนคู่ถัดมาเป็นคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางเกาหลีใต้นะครับเจอกับเม็กซิโกเกาหลีใต้กับเม็กซิโกนี่ถือว่าภาษีค่อนข้างใกล้กันแล้วก็ชุดของนักเตะก็ค่อนข้างใกล้กันครับเพราะว่าเม็กซิโกเองถ้าไม่นับญี่ปุ่นที่ เขาชนะเม็กซิโกมาได้ก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะและรูปเกมค่อนข้างดีแต่เม็กซิโกในรอบแบ่งกลุ่มอาจจะโชคร้ายนิดนึงเพราะว่าโดนไล่ออกถึง2ครั้งเลยส่วนเกาหลีใต้เองก็ฟอร์มดีครับมาเป็นที่1ของกลุ่มชนะรวดก็ไม่แพ้ญี่ปุ่นใช้คำว่าไม่แพ้ญี่ปุ่นนะครับก็เนี่ยครับเป็นการประกบคู่รอบ8ทีมสุดท้ายของฟุตบอล Olympic ปี 2021 ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับถ้ายังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่อย่าลืมกด sub ให้ EZ-studio หรือว่าใครต้องการหรือว่าอยากดูไม่เชิงถ่ายทอดสดนะจะเป็นลักษณะเหมือนเป็น radio caster นะครับเป็นการพากย์เสียงสนุกมันๆอย่าลืมกด sub ให้ EZ-studio ไว้เลยครับถ้ายังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะพรุ่งนี้กับมะรืนนี้เจอกัน2วันติดเลยมีพากย์ของตัวบอล Olympic แล้วสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดี